ง่ายๆแล้วเด็กก็มาแล้วก็ทานอาหารมันถึงจะ ใกล้เคียงกับเอกชนแต่ที่ แล้วเด็กได้ทานอาหาร ทีนี้เขาก็อบรมแม่ครัวอยู่ สี่วัน โดยเชฟทำอย่างไรให้แปลกแตกต่างอย่างเช่น เขียวหวานเบญจรงค์นี้ ก็คือต้องเอาดอกอัญชันมา
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ไก่ทอดพิซซ่านี่ไม่เหลือ
พิซซ่าไก่
ถ้าถ้ามีครับ
ครับ
ผมอยู่ ซี เอ ครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อ๋อ ครับผม
เผื่อได้เผื่อทางข่าวอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
อ๋อ
ก็จะได้ให้ contact ไว้ให้
ครับ
ไม่อาหารกลางวันทำยังไงมันจะ ดูดี ดูดีนะครับ ครับครับ วันหรอกแต่ถ้าอย่างตัวนี้มันเกินวัน เกินยี่สิบครับ แต่ว่ามันจะต้องวันอื่นถ้าเป็นโปรแกรมอื่นผสมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าวันที่เป็นเบญจรงค์ก็ จะต้อง เด็กได้ทานประจำข้าวมันไก่เด็กเลยโหวตออกน้อย เพราะว่าเมนูตัวตัวที่เมนูเดิมที่เรายังไม่อบรมก็คือตัวนี้ไม่มี
อืม
ครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่คือต้อง ทำให้ เมนูอาหาร ต้องต้องตามเงื่อนตัวนี้มันก็ออกจริงๆถ้าถ้ามีพวกแบบ เมนูตัวนี้เด็กชอบแต่ว่าแม่ครัวต้องเตรียมงาน วันนี้เขาเริ่มจะต้องเตรียมงานไว้ส่วนหนึ่ง ถึงจะทันเด็กนะครับแต่ตัวอื่นไม่ มันมันมันมีกลุ่มก็คือของ ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้าง ครับเมย์
จริงผมพวกผมนี่กินแต่ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเจเจ
ขึ้น เป็นที่สนใจ แล้วก็เลยเกิด เขาก็เลยเสนอโครงการ Lunch and Learn Project คือทั้งเรียนรู้ทั้งเป็นอาหารกลางวันด้วย สุดท้ายก็โรงเรียนตอบรับเข้าร่วมก็อบรมแม่ครัวอยู่สี่วัน นะครับ จากนั้น คือไปเกี่ยวกับงานเขา เป็นมือรุ่นพ่อ ที่รู้จักอาการ อันนี้
ช่องสามจัดรายการอะไรครับ
มันตัวกลางมันอยู่ที่
ช่องข่าวช่องสามนะครับ
ครับช่องสาม
แล้วเราจะเพิ่มแบบนี้จะอยู่ เราจะหาในนอกแต่ว่า เนื่องจากโรงเรียนเราได้ร่วมมือกับสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์ขอนแก่น นะครับ ได้ ได้เข้ามา แล้วมาชวนโรงเรียนว่าทำอย่างไรอาหารกลางวัน มันจะดูดีขึ้น เป็นที่สนใจ แล้วก็เลยเกิด เขาก็เลยเสนอโครงการ Lunch and Learn Project คือทั้งเรียนรู้ทั้งเป็นอาหารกลางวันด้วย สุดท้ายก็โรงเรียนตอบรับเข้าร่วมก็อบรมแม่ครัวอยู่สี่วัน นะครับ จากนั้นพออบรมแม่ครัวสี่วัน แม่ครัวก็จะคิดโปรแกรมอาหาร ขึ้นไว้ โดยครั้งแรกจะทดสอบกับเด็กก็คือจริงๆโปรแกรมนี้มันจะต้องเริ่มตั้งแต่ มิถุนา แต่พอดีมันเลื่อนเปิดเทอมมา ครับ ก็ หลังจากรอบนี้จะเป็นรอบทดลองครั้งแรก แล้วก็เมนูอาหารก็มาให้เด็กเลือก เด็กทุกคนจะได้สติกเกอร์หนึ่งดวง เขาชอบรายการใดก็ ให้เขาเลือกได้เลย คือแปะในรายการนั้น สุดท้ายเด็กก็เป็นผลโหวตออกมาก็คือ เค เอฟ ซี เป็นผลที่เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็จะเป็นเมนูอาหารกลางวันที่เป็น เค เอฟ ซี ครับ
หรือว่ายังไงครับ
เอา เราจะเอาผลของตัวทดสอบพรุ่งนี้ แล้วเราจะมาคุยกับเด็กว่าเราจะใช้กี่วันจะมาโหวตกันดีเป็นแต่ละรอบ คือไม่ได้โหวตวันต่อวันเพราะบางบางรายการมันต้องเตรียมตัว แม่ครัวเราก็จะเป็นภาระงานเพิ่มขึ้น แต่ว่า ทุกวันในเด็กก็จะได้ทานตามโปรแกรมของไทยสกุลลันที่ ที่กำหนดเรื่องอาหารกลางวันไว้นะครับ
เด็กๆชอบ
เด็กตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นที่จะเห็น ที่จะได้ทาน ทุกคนดีใจว่าเขาโหวตแล้วคะแนนเสียงของเขา ไม่ได้เสียไป <laughs> ทุกคนลุมถล่มอยู่ในรายการนี้ เพื่อเขาจะได้ทานจริงๆนะครับ
ในการทดสอบ
ก็ พอดีโรงเรียนเราเพิ่งเปิดเรียนมาวันนี้วันที่สองนะ ผลของพรุ่งนี้คือหลังจากผลพรุ่งนี้แล้วจะคุยทั้งเด็กและผู้ปกครอง คือตอนนี้มันทำเลย แล้วมันเป็น อยู่ในภาวะที่ประชุมผู้ปกครองไม่ได้เราเลยไม่ได้แจ้งผู้ปกครองไว้ในโครงการนี้ครับ ก็จริงๆในโครงการที่อบรมแม่ครัวคือทำอย่างไรจะให้อยู่ในที่ยี่สิบบาทต่อหัวต่อคนต่อวัน ให้เป็นตัวเลขที่ลงได้ นะครับต้องบริหารจัดการในงบประมาณตัวนี้ให้อยู่ ก็ก็ตามรายการที่เด็กโหวตนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ โปรแกรมอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจาก มีโปรแกรมกลางของประเทศที่เขาเรียกว่าไทยสกุลลัน ที่บังคับไว้โรงเรียนต้องปฏิบัติตามตัวเงื่อนไขตัวนั้นอยู่แล้วครับ
ต่างเนี่ยครับผอรู้สึกยังไงครับ
คือคือทุกคนมองว่าตัวตัวตัวนี้มันเป็นทุนสูง แต่เนื่องจากเราไม่ได้ไปซื้อเจ้าของผลิตภัณฑ์เพียงแต่อิงชื่อ แต่เหมือนกัน แต่แม่ครัวเราจะต้องทำเอง ทุกคนก็เป็นกังวลว่าเอ้า เลือกตัวนี้แล้วมันจะอยู่ละยี่สิบบาทต่อหัวต่อคนต่อวัน ก็เลยต้องแจ้งว่า แม่ครัวเราทำเองไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ